เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น4กรุ๊ปแล้วใน4กรุ๊ปแบ่งเป็น2กรุ๊ปอีกทีนึง ก็คือ1 2 3 4เราแบ่งเป็น4กรุ๊ปแล้วในเสาอ่ะแบ่งซ้อนแบ่งครึ่งอีกทีนึง แล้วเราจะวิ่งตรงมาข้างหน้าก่อน ไปด้านข้าง ตรงไปข้างหน้า ทะแยงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปจบ ฝั่งนู้นมันจะประมาณ200เมตรไม่เกิน220เมตร พอทำเสร็จปุ๊บมันจะมีเวลาพักเพราะว่าอย่างที่พี่บอก ในกลุ่มหนึ่งอ่ะมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มอีกเหมือนกันกลุ่มหนึ่งทำเสร็จอีกกลุ่มหนึ่งค่อยออก แต่ว่าฮะ มีก็คือระยะทางมันพอๆกับเมื่อวานแต่วันนี้ต้องการคุณ ความเข้มข้นที่มันมากกว่าเมื่อวาน แต่ว่าวันนี้มันจะมี turn ทั้งหมด4ครั้ง พี่พยายามจะไม่ให้เกิน40วินาที มันต้อง turn เปลี่ยนความเร็ว4ครั้งดังนั้นมันก็จะหนักกว่าเมื่อวานนิดนึงแต่ดังนั้นมันก็ต้องวิ่งเร็วขึ้นมากกว่าเดิมเพิ่มความเข้มข้นเข้ามา
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสาวกกิเลนผยองเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีของเรานะครับคุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงวันที่ 8 ในการเปลี่ยนบรรยากาศการฝึกซ้อมมาที่แคมป์กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาของขุนพลกิเลนผยอง Muangthong United เป็นการเตรียมทีมในเลกที่ 2 ของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นะฮะหลังจากเลกแรกอันดับตารางไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเลก 2 เป็นการกู้คืนอันดับของสโมสรเมืองทองของเราและนั่นก็คือเหตุผลที่มาของการมาซ้อมหนักๆเข้มๆกันที่แคมป์กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้เช่นเคยครับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้พาขุนพลกิเลนผยองของเราฝึกซ้อมเช้าแล้วก็เย็นนะฮะช่วงเช้าก็เน้นในส่วนของการวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งละครับการวิ่งเนี่ยจะช่วยเติมในส่วนของความฟิตนะครับแล้วเวลาที่เราเจอเกม90นาทีพวกเขา จะไม่มีอาการล้ามากจนเกินไปนั่นเองนะฮะและโดยแท็กติกของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ที่เน้นบอล move บอลเคลื่อนที่แล้วก็บอล เคาะตามช่องแบบนี้จำเป็นต้องใช้พละกำลังเยอะสูงพอสมควรทริปนี้ก็เลยจะเห็นโค้ชมาริโอค่อนข้างที่จะดุเข้ม แล้วก็ระเบียบวินัยเป๊ะมากๆเลยล่ะครับ ก็หวังว่าการที่เพิ่มในเรื่องของความเข้มของการฝึกซ้อม โค้ชดุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันจะเป็นผลดีสำหรับการเตรียมทีมของขุนพลกิเลนผยองนะครับ วันนี้สภาพอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นนะฮะจะไม่หนาวเหมือนเมื่อวานนะครับวันนี้ก็ประมาณสัก 17-18 องศาช่วงเช้านะครับแล้วก็การวิ่งเนี่ย ก็วิ่งปริมาณเท่าเดิมละครับประมาณสัก 4-5 กิโลนะครับส่วนน้องคนไหนอาจจะมีวิ่งไม่ตรงจุดที่โค้ชมาริโอ mark เอาไว้หรือต้องการเอาไว้ก็อาจจะต้องวิ่งเพิ่มนะฮะนั่นก็คือความเฮี้ยบของโค้ชมาริโอที่เติมขึ้นมาในเลกที่ 2 นี่เองล่ะครับ
รอสัญญาณก่อนรอสัญญาณออกพร้อมกันรอสัญญาณออกพร้อมกัน 10 second ถ้าไปถึงก่อนรอก่อนถ้าไปถึงก่อนยังไม่เพิ่งอย่าเพิ่งออก เดี๋ยวพี่ขอน้ำคนหนึ่งนะ ไปไป ไป ไปเร็ว
หน้าเหลืองไปละ โอ้ หน้าเหลืองไปละ
น้อยไป ไปก้าวยาวไปก้าวยาวไปน้องก้าวยาวไปก้าวยาวไปก้าวยาวไป
หลังจากวิ่งช่วงเช้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ก็พาขุนพลกิเลนผยองของเราเข้าห้องจิมนะฮะก็เติมในส่วนของกล้ามเนื้อนั่นเองล่ะครับ การมาเก็บตัวที่แคมป์กิเลนวัลเลย์มันก็จะมีข้อดีแบบนี้นี่แหละครับ นักเตะทุกคนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันและสนามฝึกซ้อมอุปกรณ์ต่างๆมันอยู่ใน area ที่ใกล้กันนะฮะวิ่งเสร็จปุ๊บก็เดิน move มาห้องยิม แล้วก็สลับกันในเรื่องของการ train ในส่วนของฟิตเนสช่วงเช้านะฮะเราจะทิ้งภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมในส่วนของฟิตเนสให้กับแฟนคลับ Muangthong United ของเราได้ชมกันครับ
เท่าไหร่อ่ะ10